เนื้อหาหัวข้อความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ คำถาม ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับมาตรา 157 ตามประมวลกฎหมายอาญาพุทธศักราช 2499 กลงโทษเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ขอลงโทษเจ้าพนักงานทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหาย หรือทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใดอันเป็นหน้าที่ของตนที่จะปกครองหรือรักษาไว้หรือขึ้นยอมให้คนอื่นกระทำเช่นนั้น คอลงโทษเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ดูแลรักษาทรัพย์หรือเอกสารใดกระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่โดยถอนทำให้เสียหายทำลายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ หรือโดยยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น งอไม่มีข้อใดถูก มาดูคำตอบกันครับ ข้อที่ถูกต้องคือข้อกอ อธิบายว่ามาตรา 157 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี หรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนข้อขอคือมาตรา 158 และข้อคอคือมาตรา 159